ไป
ไปท่านผู้ชมเดี๋ยว
ให้
อ้าวสวัสดีครับ
ได้ไปกี่อันนั้นอ่ะก็คุยกับใคร
เดี๋ยว วันนี้มาตีหนูนะท่านผู้ชมเดี๋ยวคนขับ คนขับกินข้าวก่อนเอาเพื่อไม่ให้การเป็นการเสียเวลา เดี๋ยวลองไปขับสักหนึ่งอุ้มครับ เอ้ยกินแล้วตามไหมนะ เอาไม้ตีหนูท่านผู้ชมมันก็ไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายแบบ ก็รถ เป็นค่ายเดิมๆอะเนาะ เอา เส้น control ครับอยากจับเดี๋ยวลองสักหนึ่งอุ้ม ไม่ได้ขับไม่ได้ขับนานนะท่านผู้ชมโอ้ หลายปีแล้วครับ โอ้ยขึ้นรถยังลำบากเลยเราจะไปขับเอง สมคิดรู้รู้มืออยู่ ไล่ละ ไล่ยี่สิบบาทนะ
จะข้ามไปอันนู้นนะท่านนั้นสุดน่ะ
อ่าโอเค
เกี่ยวแค่เวียนไว้นะ เฮ้ย
ฮะ
เกี่ยวแค่เวียนไว้นะจะข้ามไม่ได้จะเข้าไล่นะเกียร์ซ้ายน่ะ
เกี่ยวเกี่ยวหมดละเห็นเหลืองเหลืองเกี่ยวหมดเลย
เกี่ยวเวียนไปเลยนะ
ฮะ
อันนู้นน่ะตามที่ตุ๊กว่าแหละ
เอาต่อจากไอ้นั่นอันขวางอะเหรอ
เอออันเดียวแหละ
เกี่ยวต่อเลยใช่ไหม
ตอนที่ล่ะ เกี่ยวไว้
นู่น นู่นเลยครับคุยกับคนขับเลยผมไม่ใช่คนขับ
ก็ไม่รู้ว่าไก่เนียงมันบอกไว้งั้น
ผมมาเป็นเด็กรถเขาวัน ไปท่านผู้ชม ไอวิทย์ถ้ารถเป็นไรไม่รับผิดชอบนะ โอ้โหดูเบาะดิท่านผู้ชม โอ้เบาะซิ่ง ผมขับไม่ได้หรอก จะเป็นแต่ก่อนนี่ปวดหลังแน่นอนเลย อ่า ไปไหนๆก็มาแล้วครับท่านผู้ชม มาทำคลิปที่อู่นี่ก็จนเขาบอกเขาจนเขาสงสัยแล้วว่ามาอยู่รถเกี่ยว จริงๆไม่ได้มาอยู่นะไม่ได้มาขับนะไม่ได้มาอยู่ประจำนะ มาเที่ยวเฉยๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีฝีมืออยู่หรือเปล่า เราเดินส่งข้าวไกลนะครับ เดินส่งข้าวไกล รถข้าวลงไปไม่ได้นะ ทางข้ามข้ามคลองอะมันทางเล็กนิดเดียวเอง เราอยู่ตรงนี้ประมาณ สามคันนะครับทีมงานพัสกรสองคัน ก็สมคิดหมดเลยครับ ลงสมคิด เหมือนหลายๆคลิปที่ผมพูดนะครับ ที่ผมบอกนะ สมคิดล้วนๆ ผมก็จะเป็น control คู่เนี่ยที่ผมถนัดนะรุ่นใหม่ๆเขาก็จะเป็นอ่ารุ่นใหม่ๆเขาจะอยู่ อยู่ขวามือนะ control คู่อยู่ขวามือ แล้วก็ ระบบอ่าระบบหน้าอยู่ซ้ายมือนะครับ ถ้าให้ผมไปขับเนี่ยก็ต้องใช้เวลาหลายวันนะไม่น่าจะหลายวันนะน่าจะเป็นวันนึงกว่าจะทำความคุ้นเคยได้ความคุ้นเคยนะครับ เพราะอยู่คนละฝั่ง อันนี้อยู่ขวามือเนี่ย อันนี้ระบบระบบ power อยู่เอ้ยระบบ control อยู่ซ้ายมือระบบ ควบคุมหน้าอยู่ขวามือนะครับ ก็ชิน ชินแบบนี้มากกว่านะครับ ก็ถ้าให้ขับก็ขับได้เลยนะ ตอบคันเร่งหน่อย ลุย ก็พอไปรับจ็อบได้นะครับ แต่ให้ขับประจำไม่ขับแน่นอนครับ ไม่ไหวแล้วครับร่างกายไม่ไหวแล้ว อันนี้ของทีมงานพัสกรเกี่ยวนะท่านผู้ชม มาสองคันนะจอดกินข้าวเหมือนกันครับแล้วก็รอรถข้าวด้วย ข้าวค่อนข้างจะดีเลยครับ ทีนี้ปีนี้ข้าวดีนะ แต่ราคาไม่ดีนะครับ พอราคาดีก็ข้าวไม่ดี ตามสเต็ปครับ ก็ ก็วิ่งดีนะวิ่งใช้ได้นะเพราะว่าเพราะว่ามัน มันไม่สุดเอ่อมันมันมันไม่ได้สุดแล้วสุดเลยนะเร่งเครื่องแล้วไม่ใช่สุดแล้วสุดเลยอ่ะคือว่าเร่งเครื่องมันก็สามารถ ผลักไปได้อีกหน่อยอ่ะคือว่าสุดหัวงานสามารถดันพรวดไปได้อีกหน่อย ถ้าเป็นคันที่ผมขับเมื่อก่อนอ่ะคันคันเก่าผมอ่ะ คือมันรอบต่อรอบเลย คือเร่งแค่ไหนก็ไปแค่นั้นเลย โอเคครับ ไม่ยากครับ ไม่ยากไม่ยาก หรือบางคนว่าเอ้ยทำคลิปรถเกี่ยวอ่ะ ไปตินู่นไปตินี่เขาว่าขับรถขับเป็นหรือเปล่านี่ครับ ให้ให้ภาพบรรยายแล้วครับว่าขับเป็นหรือไม่เป็น เดี๋ยวคุณขับบอกว่าให้ขันไอ้ ลูกตีเข้าหน่อยลูกเตะตู้เข้าหน่อย สายพานน่าจะหย่อนนะ แป๊บนึงนะครับตั้งเกลียวเข้าหน่อยนะครับ ตั้งเกลียวตู้โอ้ เกลียวตู้เกลียวตู้เนี่ย อะไรวะทำไมครับ เวลาเดินส่งข้าวไกลๆผมว่ามันน่าจะสะเทือนแล้วคลายออกนะ ขับบอกว่าให้ขันเข้าหน่อย เดินเข้าเดินออกลำบากจริงเบาะ สวยนะครับเบาะแต่ว่า นั่งไม่สบายนะ แข็ง เฮ้ย โอ้ เยอะเกินนะท่านผู้ชม แข็งโป๊กเลย เอาขึ้นไม่ไหวนะ เดี๋ยวคลายออกอีกหน่อย เอ้ย โอ้ ทีเดียวรู้เรื่อง เนี่ยก็ไม่แบบ ใช้มือครับเนี่ยแต่ว่าผมไม่น่าจะถนัดนะ ระบบควบคุมหน้าเนี่ย ผมถนัดขามากกว่าครับ มีแต่รอยเอ่อหมานะเหยียบข้าวท่านผู้ชม น้ำอยู่ใกล้บ้านนะ นาอยู่ใกล้หมู่บ้านมีแต่รอยหมาเต็มเลย เกี่ยวลำบากนะครับ ไม่รู้ว่าเร่งขนาดไหนเครื่อง โอ้ข้าวใช้ได้เลยครับ ข้าวตั้งก็จริงนะท่านผู้ชมแต่วิ่งไม่ได้เลยครับเนี่ยรอยรอยหมาเหยียบเต็มหมดเลยรอยสุนัขอย่าพูด เหยียบเป็นทางเป็นทางเลยครับ ก็ถือว่าขับง่ายนะท่านผู้ชม แต่ระบบ control ไม่ค่อยหลอนมือเท่าไหร่นะครับ ก็ขับง่ายอยู่ มาแล้วคนขับ คือ รถ ข้างขวาไม่ค่อยมีแรงนะ ข้างขวาเลี้ยวไม่ค่อยไปนะครับ แล้วก็ ระบบหน้า หน้าช้าขึ้นลงช้านะครับ แล้วก็แก้ม แก้มฉีกข้าวไม่ค่อยดีนะครับท่านผู้ชม กดกดข้าวตัดทับทับข้าวนะ เดี๋ยวน้องบอกว่าเดี๋ยวจะเข้ามาทำนะเพราะรถ รถมันขับหลายมือนะครับ เวลาเกี่ยวรอบสองมันเลยช้า เออ มามามา
นะ
ฮะ
เขาไปขับต่อนะ
มาเลยมาเลยเดี๋ยวจะไปตีหนู
มีหนูไหม
มีนี่ ว่าข้างขวามันเลี้ยวไม่ให้ไปอ่ะ
เป็นมานานแล้ว
ฮะ
เป็นมานานแล้ว
สลับปั๊มดิ
ไม่รู้มันอ่ะ เวลาขึ้นตรงสูงแล้วมันจะ
หน้ากระทับข้าวอ่ะ
ได้หน้าแก้มันพี่
เออ หน้าทับข้าวนะท่านผู้ชมสีได้ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมน้องชายผมเอง หน้าตัดข้าวไม่ขาดครับ ทำให้เวลาเกี่ยวรอบสองเกี่ยวลำบาก แต่พ่วงพอดีเลย เดี๋ยวขึ้นไปตีหนูเนี่ยท่านผู้ชม หนูออกสองตัวตีไม่ได้ เปิดได้เคาะลงมาที่รอบนึงแล้วนะ
ฮะ
เคาะลงไปรอบนึงแล้วนะ
มันมันเด้งออก
เออ
ข้าวดีไหม
ฮะ
ดีไหม
ใช้ได้อะ ราคาไม่ถึงแปดพันนั่ง
แปดพัน
แปดพันพอดีเลยเหรอ
พรุ่งนี้หลุดแล้ว
เหรอ เราไม่ต้องเจ็ดพันกว่าเอง
อ่ะ
เออ
โอ้พี่เก็บใต้ต้นไม้หมดเลยอ่ะ
เออ
เหนียวเลย
เปียกๆพอเลี้ยวไปอย่างให้แห้งไม่เอาไม่ได้เลยอ่ะข้างขวา ว่าจะกลับรถอยู่ครับหนูวิ่งออกมาเปล่าเฮ้ยออกแล้วผม เฮ้ย ไหนวะ เฮ้ย โอ้ ไม่ทันครับ โอ้เสียดาย โอ้แต่ตีจริงๆได้สามตัวแล้วนะ โอ้ได้หม้อได้จานนึงเลย เอ้ยไม่ทัน เฮ้ย ใช่ปะ โอ้ ไปอ่ะโอ้โห โอ้ ตีไม่ทันครับท่านผู้ชม โอ้โหสี่ห้าตัวตีไม่ทันเลย สงสัยจะทำบาปไม่ขึ้นครับ ประดังกันเลยครับรถเกี่ยว ขึ้นข้าวทางเดียวกันนะครับ ตอนทีมงานพัฒกรนะครับ มีทางเฉพาะเลยครับ คันนั้นของ น่าจะเป็นอู่เสน่ห์นะครับท่านผู้ชม เสน่ห์เสน่ห์การช่าง กำลังเริ่มประดังเลยนะยังไม่ประดังนะก็มีเกี่ยวเรื่อยๆครับทยอยเกี่ยวนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเอามอเตอร์ไซค์จอดไว้ล้มหน่อยเกียร์ไว้จอดไว้กลางนา ต้องจอดฝั่งโน้นได้เนี่ย จอดฝั่งโน้นได้ เดี๋ยวหาถุงมาใส่หนูด้วยครับ จอดล่มๆอ่ะสงสารรถ ไอ้ทีมงานพัฒกรนะ มาสองคันนะท่านผู้ชม นาค่อนข้างโตเลยครับ ไอ้เคยถ่ายไปแล้ว ถ่ายไปหลายคลิปแล้วนะครับ ทั้งสองค่ายเลยทีมงานเจ้าพาตังรวยแล้วก็ทีมงานพัฒกร ก็วันนี้มาล่าหนูโดยเฉพาะเลย ก็ไม่มีอะไรหวือหวาทุ่งแถวบ้านผมมันไม่หล่มไม่พุนะครับเกี่ยว เกี่ยวสบายนะที่ พื้นที่ดินทรายครับไม่มีจมนะ น่าจะได้ไร่ละเกียนนะท่านผู้ชมเพราะว่าอัน อันนี้มีสามอันสี่ไร่นะครับ แหลมไปแล้วครับ ไม่ได้ก็ใกล้เคียงนะครับ ข้าวดีมากเลย ราคาก็ประมาณกิโลละแปดบาทเลยครับตอนนี้ แล้วแต่บางพื้นที่นะ ข้าวดีใช้ได้เลยครับ ติดตู้ติดตูดติดกระเพาะติดแม่งทุกอย่าง เป็นกระสอบแล้วมั้ง
ว่า ว่ามันรถมันนิ่งๆจังวะ
เอาเกี่ยวไหนก่อนข้าวปลูกก่อนเหรอเดี๋ยวข้าวนี้ก่อน
เอานี่ก่อนนะเขาแดง
อันนี้ล่ะอันนี้เกี่ยวไหมฮะ
หลัง
อันนี้ล่ะ
เออไว้เขา
อันนี้ข้าวปลูกหมดเลยนะ
เขาดีแย่เลยดู
เออ ลงเปล่าหรือนั่งจนเสร็จเลย
เอาเสร็จเลย
อ๋อ เครื่องเลยผู้ชม รถไฟไหม้เลย <laughs> หลวมจัด
อันนี้รอไว้หน่อย เพื่อ
ไม่ทันใช่ไหมเผื่อมันล้นกระสอบ ขึ้นมาขึ้นแล้วมั้ง เอาเลยปั่นดิเดี๋ยวปิดนะ
ลองปัดดูไหม
เอาดิอย่าเพิ่งเก็บ ชัวร์เปล่า ติดแล้ว โอ้ติดติด ไหวไหมเนี่ยโอ้หลังจะเสียป่ะ โอ้ยเฮ้ยไม่หนักเท่าไหร่เนี่ยข้าวอ่ะ เอา มาแล้วครับท่านผู้ชมพนักงานตีหนูพอเริ่มเย็นก็พนักงานตีหนูเยอะนะครับ ก็เหลืออีกเจ้าครับประมาณสองสามไร่แต่ไม่รู้ว่าผมจะตีอยู่ทันหรือเปล่าก็พอได้อยู่นะท่านผู้ชม ได้อยู่ประมาณสักสี่ตัวมั้ง สามสี่ตัว สามประมาณสี่ห้าตัวครับเนี่ยได้จานพอดีเลยครับท่านผู้ชม ก็ติดตามดูครับว่าจะทำเมนูอะไรนะครับพอดีเลย ได้ตัวอยู่ ไม่เสียเที่ยวนะถือว่าถือว่ามาชุดนี้ไม่เสียเที่ยว เอากองกลับอีก ก็ถือว่ามาชุดนี้ก็ไม่ไม่เสียเที่ยวครับ พอได้อยู่ อันนี้ข้าวปลูกครับนี่นะ ท่านผู้ชมเหลืออีกประมาณสามไร่ น่าจะทันอยู่นะครับ โดยอีกสามไร่จะมีตัวหรือเปล่า ไปลุ้นกันครับ ก็มีมีน้อยตัวครับท่านผู้ชมแปลงนี้ก็ไม่ค่อยมีนะครับ คนตีเยอะด้วยตัวเล็กได้ไปหนึ่งตัวแล้วก็ตาเขาคนละหนึ่งตัว ส่วนผมก็ไม่ได้ไปแย่งฮะปล่อยเด็กเขาตีเลย พอละผมประมาณห้าตัวห้าแต้ม โอเคครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ